สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวัวเล็ก มีสองราคา ตั้งแต่เล็กสุดขึ้นไป มีสามตัว ไล่ดู นี่ครับหนึ่งตัวตัวนี้ เล็กสุด
ตัวนี้เท่าไหร่
นี่ ตัวนี้ 6,500 นี่ครับตัวนี้ 6,500 นี่อีกสามตัวแล้วแก้วแก้วตัวหนึ่ง
พูดดังๆนะ
นี่ครับ แก้วตัว นี้
ไปแล้ว
นี่ครับ แล้วที่เหลือ10ตัว ตัวละ 7,500 นี่ครับ10ตัว
7,500
7,500ครับราคาก็คุยได้
7,500
ครับผม สนใจก็โทรเลยครับ 091-860-0697 นายฮ้อย โทรมาได้ครับ24 ชั่วโมง นี่ครับสนใจมาเลือก ดูที่บ้านก็ได้
นี่ไงแก้วไอ้แก้วเท่าไหร่นะ
แก้วอยู่ชุด 6,500
แก้ว 6,500
ราคาก็ยังคุยได้
ตัวนี้ก็ 6,500 ใช่ไหม
อันนี้อีก 7,500 10 ตัว
เนี่ยตัวเนี้ยตัวแดงเนี่ย 7,500
10 ตัวนี่
สองตัวเนี้ย
นั่นก็ 7,500 นี่ 7,500 อยู่นี่
อันนี้ชุด 7,500
นี่ ทั้งนั้นเลยนี่สี่ตัวนี่ไปแล้วทั้งนั้นเลยนี่ ยกเว้นตัวเล็ก เล็กมีสามตัว
ตัวเล็กนี้เท่าไหร่
สามตัว ตัวละ 6,500 ขายจริงก็ 6,000
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย